เช้าวันนี้เวลาแปดโมงครึ่งจ้ะเพื่อน ถ่ายทำจากท่าเรือส่วนบุคคลเมืองวัสนัสนะเพื่อนนะ จ้ะ อ่ามีคนหนึ่งเขาทำความสะอาดเรือของเขา นี่ค่ะเวลาอากาศดีๆเราต้องรีบทำอะไรที่ว่าเราจะทำได้เนาะ ถ้าลมมาฝนมาเราก็ทำไม่ได้ค่ะ มาดูความงามของบรรยากาศเมืองวัสนัสเพื่อน เราจะพาเพื่อนเดินไปเรื่อยๆเด้อ มาชมมาชมเจ้าเพื่อนจ๋า พาเพื่อนเดินไปเรื่อยๆนะคะ พาเพื่อนชมความงามของเมืองวัสนัสจ้า วันนี้อากาศแจ่มใสจ้าเพื่อน ค่ะไม่รู้ว่าจะแจ่มใสได้กี่ชั่วโมงนะคะ แปดโมงครึ่งนะเพื่อนอ่าเรายังไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย ขนาดวันนี้วันที่แจ่มใสนะเพื่อนมาดูนกบินผ่าน จ้ะอันนี้เสากระโดงเรือจ้ะเพื่อน จ้ะ มาชมเจ้าเพื่อนจ้ะ เออเอาเอาเอาทิวทัศน์ให้ดูนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ฝั่งผู้ถ่ายทำจะอยู่ทางโน้นค่ะทางทางภูเขาสูงๆนู่นค่ะ อ่าพอ อันนี้ค่ะเพื่อนจ๋ามาดูค่ะอันนี้เมืองวัสนัสจ้ะเพื่อน ท่าเรือเมืองวัสนัสนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนชม ชมเรือเด้อค่ะเด้อ เรือก็อาจจะไม่สวยไม่หรูเหมือนเมืองใหญ่ๆแต่ว่าเขาก็ มีความสุขกับสิ่งที่เขามีนะเพื่อนนะ จะมาดูจ้า มาดูฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้น แสงแดดจะไปกระทบฝั่งเมืองนะเพื่อนนะ อันนั้นเมืองมนเด จ้าเพื่อนมาค่ะ มาดูค่ะอุ้ยเรามาจับนาทีกันดีไหมเพื่อนว่า ใช้เวลากี่นาทีดวงอาทิตย์จะโผล่ออกจากยอดเขาเนาะ อ่าลมอ่อนๆจ้ะเพื่อนจ๋า เห็นไหมคะเขาปลูกหญ้าให้เหมือน เหมือนว่าเราอยู่ในเขตร้อนเนาะค่ะเนาะ เออเราก็ได้ชมความงาม ปลอบใจตัวเองไปเนาะ ค่ะ มาชมจ้ะเพื่อนอุ้ยมันมันสวยแล้วก็มัน เออมันตัดกับบรรยากาศของเมืองหนาวนะเพื่อน จ้ะมาชมค่ะ มีความรู้สึกว่าอยากจับเวลา เอ่อ จับเวลาว่า ดวงอาทิตย์ใช้เวลากี่นาทีถึงจะพ้นปลายเขานะเพื่อนนะ ค่ะ เอ่อ มาค่ะเพื่อนเอ่อจะมาจบที่เอ่อเรือส่วนบุคคลนะคะที่เขามาเช่าที่จอด เอ่อในจุดนี้จ้ะเพื่อน ค่ะ เวลาหิมะมานะเพื่อน หิมะก็จะเกาะเต็มบนหลังคาเรือนนี่ อืม จ้ะ นี่ค่ะ คือเรามีทรัพย์มีสิน แต่ว่าอากาศเราก็ต้องเอ่อคอยดูแลเนาะเพื่อนเนาะ จ้ะ อากาศมันทำให้เราต้องมีภาระที่ต้องดูแลเขา ค่ะ จ้ะขอบคุณนะเพื่อนที่รับชมนะคะ วันนี้ตอนนี้ก็เอาทิวทัศน์สวยๆของเมืองวัสนัสมาให้ชมนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะเอ่อทำให้เห็นภาพรวมนะเพื่อนนะ ขอบคุณค่ะเพื่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ